สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สิ่งที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วในวันนี้กับกิจกรรมของเราค่ะ สั่งปุ๊บลุ้นรับรางวัลใหญ่ ได้เวลาแล้วที่วันนี้เราจะมาจับรางวัลใหญ่กันกิจกรรมของเรานะคะ Sunee Supermarket กับการสั่งซื้อออนไลน์ครบทุก 300 บาท มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่ที่เราจะจับแจกในวันนี้ ซึ่งวันนี้เราจับแจกทั้งหมด 5 รางวัล และรางวัลใหญ่ของเราวันนี้ 1 รางวัลนะคะ ก็คือตู้เย็นใหญ่ไหมใหญ่ไหมตู้เย็นใหญ่มาก จับแจกแน่นอนนะคะ และอีก 4 รางวัลนั่นคือกระทะไฟฟ้า ที่เราจะไปทำชาบูชาบูสุกี้ปิ้งย่างได้หมดเลยวันนี้จะเป็นของใครนั้นต้องมาลุ้นกันค่ะ และนี่คือ กงล้อแห่งโชคค่ะ นี่จะเป็นของใครอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราได้ รับเกียรติค่ะจากผู้แทนอันทรงเกียรตินะคะของห้าง Sunee Tower ของเราจากแผนก Sunee Supermarket นะคะ คุณตะวันตรียางกูลศรีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณตะวันนะคะจะมาจับรางวัลให้กับเรานะคะ ซึ่งจะจับ 4 รางวัลแรกก่อนนะคะนั่นคือรางวัลกระทะไฟฟ้านั่นเองเอาละค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะ มาแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ของเราค่ะ ตอนนี้เราจะทำการจับรางวัลนะคะ แล้วก็จะประกาศผล ต่อหน้าทุกท่านนะคะที่ดูอยู่ในวิดีโอของเราในครั้งนี้นะคะ1รางวัลมาแล้วค่ะ1รางวัลมาแล้วค่ะ และผู้โชคดีท่านแรกค่ะ ท่านแรกของเราเนี่ยนะคะ คุณ ขออนุญาตดูนะคะชัดเจน ตายแล้วฉันใส่ตายาวด้วยเนี่ย ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ คุณเดชมาศคงนันทะนะคะ จาก KPP ค่ะ นี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะโทรกลับไปนะคะ นี่คือรางวัลที่1นะคะ รางวัลที่2ของเรามาแล้วค่ะ ท่านที่2ผู้โชคดีของเรานะคะ นั่นก็คือ คุณ อัคนิต พันเพ็งฝ่ายบุคคลจาก KPP ค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะโทรกลับไปนะคะ เพื่อเช็คชื่อของท่านด้วยนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่า รางวัลที่3ค่ะสำหรับกระทะไฟฟ้าของเรานะคะ ผู้โชคดีท่านที่3คือ คุณธัญลักษณ์ แท่งสูตรนะคะ จากฝ่ายบุคคลค่ะ KPP เช่นกันค่ะ นี่โอ้ KPP นี่ฮอตมากเลยจริงๆนะคะ และรางวัลสุดท้ายค่ะสำหรับกระทะไฟฟ้าจากเกาหลีของเรานะคะ ซ้ำค่ะ ซ้ำค่ะ หมานจริงๆนะคะคุณเดชมาศ <laughs> คุณได้อีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะจับรางวัลใหม่นะคะ ท่านที่4สำหรับกระทะไฟฟ้าของเราค่ะ มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ และท่านที่4กระทะไฟฟ้าคาเรียล นั่นก็คือผู้โชคดีจากไก่สดนะคะคุณบุญนาถวักสังค่ะแผนกอนามัยค่ะ นี่ชัดเจนเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้คุณตะวันยังไม่หมดหน้าที่นะคะเพราะว่ารางวัลใหญ่ของเรากำลังจะมากับใบนี้ใบเดียวค่ะสำหรับตู้เย็นหลังใหญ่ของเราหลังนี้จะเป็นของใครวงล้อหมุนแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะจับรางวัลแล้วค่ะและตู้เย็นนั้นจะเป็นของใครลุ้นกันตอนนี้คุณตะวันก็ได้ทำการขรนครุยครุยนะคะออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะลุ้น ตอนนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยค่ะซ้ำหรือเปล่าเขาซ้ำหรือเปล่าเจ้าหน้าที่บอกไม่ซ้ำค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลตู้เย็นหลังใหญ่ของเราในครั้งนี้เป็นผู้โชคดีจากไก่สดสำนักงานใหญ่นะคะ สำนักงานใหญ่ไก่สดและผู้โชคดีคนนั้นก็คือคุณวราทิพย์สมแก้วแผนกการเงินค่ะ โอ้โหเสียงตบมือค่ะเสียงตบมือค่ะ สนั่นหวั่นไหวค่ะสนั่นหวั่นไหว ยินดีด้วยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของไก่สดเลยทีเดียวได้รางวัลใหญ่เลยนะคะจับมาปุ๊บแสดงความยินดีกับทั้ง5ท่านด้วยนะคะ และขอบคุณคุณตะวันเตรียงกุลศรีด้วยนะคะผู้แทนจากห้าง Sunee Tower แผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะที่มามอบรางวัลให้กับทั้ง5ท่านในวันนี้ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้รับรางวัลอย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อใจนะคะเพราะว่าเราจะจับรางวัลใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆทุกทุกเดือนจะเป็นกลางเดือนต้นเดือนหรือปลายเดือนแล้วรอดูอีกทีหนึ่งนะคะซื้อต่อไปอย่าได้ท้อเหมือนที่เราซื้อวันที่1วันที่16อะค่ะซื้อต่อไปอย่าได้ท้อสักวันมันจะต้องเป็นของเรานะคะรางวัลจะต้องเป็นของเราแน่นอนทุกคนเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ